ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าทางเลือกของชีวิต ชีวิตนี้มีน้อยนักรู้รักษา วันเวลาก็น้อยลงไม่คงที่ สำคัญมากเลือกทางออกชีวิตนี้ ชั่วหรือดีมีแค่นั้นดังนี้แล ชีวิตกับอนาคตนั้นเป็นสิ่งที่คาดเดายาก จะออกดีหรือร้ายก็ไม่มีใครรู้ มันก็ขึ้นอยู่กับเหตุที่เราได้ก่อไว้แล้วเองในปัจจุบันนี้ ที่จะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเราในอนาคต ก็ทางออกของชีวิตน่ะ เราก็อยู่ที่เราเป็นผู้เลือกเอง จะดีจะชั่วจะสูงจะต่ำจะดำจะขาว หรือทางเดินของเราจะเป็นทางเดินสีเทาๆ ทางเดินสีเทาๆก็คือเป็นทางเดินที่ดีผสมกับชั่วนั่นเอง แต่เหตุแห่งกรรมนั้นไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ล้วนจะต้องมีผลของกรรมติดตามมาสนองคืนเสมอไม่ขาดไม่เกิน อย่าชะล่าใจไปนะ เราเท่านั้นที่เป็นผู้กำหนดทางเลือกทางเดินของชีวิตตนเอง เพราะฉะนั้นแล้ว จงอย่าประมาทกับเวลาที่เหลืออยู่ จงใช้ชีวิตของเราในให้คุ้มค่าที่สุด เพราะชีวิตนี้น้อยนัก และสำคัญมาก เมื่อเดินหน้าแล้วไม่มีทางที่จะถอยหลังย้อนกลับมาใหม่ได้ เช่นเดียวกับเราไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปเมื่อวานได้อีกแล้ว เพราะชีวิตเรา ลมหายใจของเรามี เราไม่หายใจเพียงครั้งเดียว ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเรา จะยังประมาทกันอยู่ใหญ่ จงสำนึก ในจงสำนึกให้ดีเถอะว่า ชาตินี้เราได้เกิดกายมาเป็นมนุษย์แล้วทั้งทีแล้วเนี่ย เราจะสร้างคุณค่าอะไรให้เกิดกับกายสังขารนี้ให้เกิดกับโลกใบนี้บ้าง เราเท่านั้นแหละที่เป็นผู้กำหนดเอง เพราะดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว จงอย่าคิดอย่ามองว่า ถึงตัวเองจะยิ่งใหญ่จะเต็มประดา ถึงแม้เราจะมีฐานะการงานการเงินยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่สักขนาดไหนก็ตาม แต่ยังไงซะเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าอยู่ดี เราไม่ได้ใหญ่ที่สุดหรอก ยังมีคนที่ใหญ่กว่าเราอีกเยอะ และถึงจะใหญ่ขนาดไหนก็ตาม โลงศพก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน จงสังวรตัวไว้นะ ชีวิตนี้มีเวลาจำกัดอยู่ เมื่อเรารู้อย่าดูดายจะสายเกินแก้ เริ่มตอนนี้ไม่ต้องมีคำว่าแต่ ก็เพียงแค่ไม่หยุดฝันดั้นด้นไป ขอเพียงใจที่ศรัทธามาเป็นหนึ่ง ไม่ต้องตึงแค่พอดีก็พอไหว แค่เพียงทำให้พอดีด้วยมีใจ อย่าทำจนมากเกินไปมันไม่งาม เพราะทุกคนต่างมีไทม์จำกัดอยู่ ทุกชีวิตจึงต้องสู้อย่ามองข้าม หนทางเดินแยกข้างหน้ามันแตกต่าง เมื่อสว่างทางเดินไหนให้เลือกเอา อยู่ที่เราผู้เลือกทางระหว่างนี้ หาที่ลงกันให้ดีไม่ใช่ที่เก่า จงก้าวหน้าหรือถอยหลังก็เลือกเอา เรากำหนดบทชีวิตคิดให้ดี ชีวิตเราจะอยู่ดีพอมีหวัง สูงหรือต่ำบุญหรือบาปต่อจากนี้ จงใช้จิตสำนึกรู้ดูให้ดี อย่าเรายังมีดีแค่ไหนได้วัดกัน ตราบใดเรานั้นยังมีชีวิตอยู่ จึงต้องสู้อย่าอยู่นิ่งชีวิตฉัน อย่าปล่อยผ่านเดี๋ยวจะตามโลกไม่ทัน ทำตอนนี้ดีที่สุดอย่าหยุดนาน เลือกทางเดินอย่าเพลินสุขจุดพลิกผัน ชีวิตนี้มีมันสำคัญจงสรรสร้าง อย่าหลงผิดจนชีวิตไปผิดทาง เพราะงานนี้คือชีวิตฉันดังนี้แหละ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร